โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำสาธิต การ Peering นะครับ ระหว่าง VPC กับ VPC นะครับ ที่อยู่ใน project เดียวกันนะครับ โดยผมก็จะทดสอบการเชื่อมต่อกันนะครับ โดยใช้ตัว วี เอ็ม นะครับ ในการ ping หากัน ไปดูกันครับว่ามันต้องทำยังไงกันนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ เราก็จะทำการสร้าง VPC ขึ้นมา สอง ชุดนะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบ เราก็ทำการกด create VPC Network ตรงนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้เบื้องต้นเราก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ทำการกำหนดตัวเป็น Custom นะครับ Peering นี้ใช้ได้เฉพาะตัวเป็น Custom นะครับ แล้วก็ตัว Subnet นี้จะต้องเอ่อไม่ทับกันนะครับ ต้องไม่ overlap กันระหว่างตัว VPC ด้วยกัน โดยอันนี้ผมก็ตั้งเป็น Subnet A นะครับ ในส่วนในส่วนที่สองเราก็จะทำการเพิ่มตัว Firewall นะครับ ในที่นี้ผมจะกำหนดว่า ให้เข้ามาได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวโปรโตคอลในการอนุญาตก็คือเป็น all นะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบ ping แล้วก็หรือตัวทำการ shell เข้าไปนะครับ แล้วก็กำหนด ทำการสร้างตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนของตัว VPC ที่สองนะครับ เราก็ทำการกำหนดชื่อตามปกติตาม process เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ ตัวส่วนของ Firewall ก็เหมือนกันนะครับ ในตรงนี้นะครับที่เป็น subnet ของ subnet B ผมก็จะกำหนดเป็น เป็น ไอ พี เบอร์ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ทำกด ทำการกด create ได้เลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วก็ VPC ก็จะสร้างขึ้นมาให้เรา เราก็จะมาเข้าเมนูที่ VPC Network Peering นะครับ แล้วกด Create Peering Connection ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการสร้างชื่อนะครับ A to B นะครับ เราก็ทำการกำหนดตัว Network ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือกำเอ่อ Network ปลายทาง ส่วนตรงนี้จะเป็น Network ต้นทาง ส่วนเราก็ต้องสร้างทั้งไปและกลับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งต้นนะครับ จะเป็น B ส่วนปลายทางก็จะไปเป็น V เอ่อ Network A ทำกดกด Create ได้เลยครับ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ status ตรงนี้นะครับจะขึ้นเป็น Active ก็หมายถึงว่าทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ในส่วนถัดไปเราก็จะไปทำการสร้างตัว วี เอ็ม นะครับ เพื่อทดสอบการ ping นะครับ เพื่อว่าสามารถสื่อสารกันได้หรือไม่นะครับ เราก็จะมาสร้างตัว วี เอ็ม ต่อกันต่อเลยนะครับ ก็มาหน้าส่วนของเมนู วี เอ็ม Instance ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Create ครับ ก็ผมจะตั้งชื่อว่า MyVMA นะครับ แล้วก็ตัว MyVMB นะครับ โดยมีการกำหนดตัวเรื่องของตัว Network นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จะเป็น MyVPCA นะครับ ส่วน วี เอ็ม บี เราก็จะมาเลือกตัว Network วี เอ็ม ที่เป็น วี พี ซี บี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด Create ได้เลยครับ แล้วก็เราก็รอสักครู่ครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการเชลเข้าไปนะครับ แล้วทำการทดสอบปิงดูนะครับ โดยเราจะเริ่มจากตัว วี เอ็ม เอ ก่อนนะครับ เราก็จะปิงไปที่เครื่อง วี เอ็ม บี นะครับ โอเค อันนี้คือสามารถทดสอบปิงข้ามไปได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองจาก วี เอ็ม บี มา A นะครับ โอเคครับ ก็ทดสอบปิงไปกับไป A ไป B B ไป A ครับ ก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบลบเอ่อ peering นะครับ B ไป A นะครับ เพื่อทดสอบนะครับว่าหากไม่มีจริงๆแล้วเนี่ย มันจะสามารถยังติดต่อกันได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ peering ของเราก็จะเหลือแค่ A to B ตัวนี้นะครับ ตัวเดียว ซึ่งหลักการก็คือมันต้องทำไปและกลับด้วย หลังจากที่ทำการลบตัว peering B ไป A นะครับ เราก็จะทดสอบ ping รอบหนึ่ง ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะ ping กลับไปหา วี เอ็ม เอ ได้นะครับ คราวนี้เรามาลองเช็คเรานะครับ ปรากฏว่า วี พี ซี A นะครับ ก็จะไม่มีเราของตัว วี พี ซี B นะครับ ก็จะได้ผลสรุปนะครับ อันนี้คือวิธีหลักการทำการ peering กัน ก็ประมาณนี้ครับ